ผู้ใดบอกให้แต่งหน้าจังสิ แต่งที่ไหนแต่งเอง ฮะ แล้วเอาลิปที่ไหนอ่ะทำไมรู้ว่ามีลิปตรงนี้ หันหน้ามาเบิ่งหันหน้ามาดูสวยไหม
กระโปรงแป้ง
โปะแล้วเหรอ ไหน หันมาดู ป้าเลิศจะดูว่าสวยไหมถ้ายังไม่สวยเดี๋ยวป้าเลิศจะบอก ในปาก แน่ใจว่าทำดีแล้ว หันมาดูสิ ไหนดูหลับตาดูโหมัน ใครทำให้
ตาเอง
แน่ใจจะไปห้างแบบนี้เหรอ ฮะ จะไปกินไอติมใน แบบนี้เหรอแต่งหน้าไปกินไอติมนะ ใช่ไหม ไหนมองชัดๆก่อนยังไม่เห็นชัด ยังไม่เห็นชัดเลย อ๋อยุง
ไม่ใช่ยุง แมงมุม
แมงมุมเหรอ ยังไม่ได้เห็นชัดเลยเร็วๆเดี๋ยวอายคนถ้าไม่สวยอะ